สวัสดีครับวันนี้พบกับ OHHO TOYs อีกแล้วนะครับผมวันนี้จะมารีวิวตัวนี้กันครับเป็นงาน Super Dragon Ball Hero นะฮะกับ เก้า ปี Anniversary Figure นั่นเอง ซึ่งมันออกมาก่อนหน้านี้แล้วแต่ผมจำไม่ได้ว่ากี่ตัวน่าจะมีโกคูกับ โกจิต้าซูเปอร์ไซย่าสี่ <laughs> จำไม่ได้จริงฮะแต่ตัวนี้จะมาเป็นตัวของ Vegeta ในร่างของซูเปอร์ไซย่าสี่นั่นเองนี่ ทำภาพนะฮะอันนี้ก็จะเป็นหน้ากล่องนะครับด้านข้าง อ่าด้านหลัง อ่ะอีกด้านหนึ่ง ส่วนนี้ด้านบน แล้วก็ด้านล่างนะครับ อ่าซึ่งตัวนี้มันก็จะมาเป็นตัว ครบรอบเก้าปีอีกตัวหนึ่งนะฮะ ซึ่งเราจะมาแกะดูข้างในกันตัวนี้ชุบ อ่าซึ่งในกล่องก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ โอเค อ่ะจะมาเป็นลักษณะของ ถุงถุงเดียวอย่างนี้นะฮะแบ่งเป็นครึ่งบน ครึ่งล่างหางฮะเสาแล้วก็ฐาน นี่ทั้งหมดห้าช่องแบบนี้ นี่เราจะมาดูข้างในกัน อ่า อันนี้จะมาเป็นในซูเปอร์ไซย่าสี่กว่า Vegeta นะฮะ ซึ่งตัวนี้มันก็จะมีไฮไลท์ตรงขนสีแดงๆเนี้ยจะเป็นแบบสีดำๆทึบๆอยู่บ้าง นะฮะแต่ว่าไม่ได้เยอะเท่าไหร่ ตัวกล้ามเนื้อก็จะมีไฮไลท์ ตัว ตรงร่องกล้ามเนื้ออย่างนี้นะฮะผมเป็นสีออกดำๆแต่ว่าเหมือน จะกึ่งๆน้ำตาลน้ำตาลนะฮะ มีถุงมือ ก็เป็นลงสีธรรมดาปกติ นะฮะ อันนี้จะเป็นหน้านี่ชัด โอเคอันนี้เป็นครึ่งล่างเนี่ย ก็จะออกเป็นโทน ดำสว่างอะเนาะน่าจะใช่ อ่ะมันไม่ได้ดำสนิทนะฮะจะออกเป็นดำน้ำตาลหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ อ่าจะไม่ได้ จะมีไฮไลท์บ้างฮะช่วง ตามร่องตรงนี้นิดหน่อยไม่เยอะนะฮะ แล้วก็มีหางอ่ะก็จะเป็นสีแดง เสา ชึบ ครับแล้วก็ ตัวฐานก็จะเป็นสีทึบ อ่าอันนี้เรามาประกอบดูกันเลย ตัว Vegeta เนี่ยมันจะออกเป็นสี แดงเกือบจะแดงสดเลยนะฮะ อ่าหางใส่ด้านหลังนะฮะ ก็เสียบเสา อ่านี่ให้โชว์ให้ดูก่อนแล้วกัน พอประกอบมันก็จะเป็นท่าที่กำลังพุ่งไปด้านหน้าลักษณะแบบนี้ นะครับ นี่ ชึบ รายละเอียดก็ถือว่าโอเคเลยตัวนี้ ฮะ การเรียงของกล้ามเนื้อเนี่ยฮะที่เป็นขนสีแดงอันนี้ลงสีได้สวยนะเป็นสีแดงแบบเข้มๆอ่ะสดๆเลย ถือว่าโอเคเลยตัวนี้ นี่มาใส่ฐานดูกันเลยนะฮะ ชึบอ่ะเดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดู อันนี้ ฐานเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงขึ้นมาพอประมาณเลยนะฮะ อ่านี่ให้ดูช้าๆก่อน อ่าวันนี้จะเป็นท่าที่แบบกำลังพุ่งขึ้นฟ้าด้านบน อ่ากำลังจะปล่อยพลังออกไป ชึบ อ่ะคราวนี้ความสูงนะครับมันจะอยู่ อ่า นี่ฮะถึงปลายผมตรงนี้เนี่ยอยู่ยี่สิบสามเซนนะครับ อ่าเนี่ยตั้งแต่นี่ถึงนี่อยู่ประมาณยี่สิบสามเซน ก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะฮะแต่เอาจริงเนี่ยเสาเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะสูงเหมือนกันนะ อ่ามันเลยทำให้ดูตัวตัวสูงขึ้นไปแต่ไซส์มันก็เป็นลักษณะปกติของงานพวก figure model พวกนี้อยู่แล้ว อ่าไซส์ก็จะประมาณที่ยี่สิบนิดๆอ่าตัวประมาณ อ่ะก่อนนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะฮะที่เราเอามาให้ดูในวันนี้กับงานนะฮะ Super Dragon Ball Hero ฮะ เก้า ปี Anniversary Figure นั่นเอง ก็เป็นตัวที่ออกมาให้สะสมกันในรอบนี้นะฮะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมไปเลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ OHHO TOYs ของเราด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ